สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องยี่ไหมชวนเล่น นะคะ
ยายไหมชวนเล่นมาทำอะไรกันหรอ
เล่นน้ำค่ะ
เหรอคะ ใยหม่อนก็มาด้วย ใครกล้าไปที่ปลาหมึกยักษ์บ้าง พิชิตปลาหมึกยักษ์ ยายมายายหม่อน พี่โดนปลาหมึกยักษ์จับไปแล้ว ไม่ต้องกลัว
That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
เอาล่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนปลาหมึกยักษ์นะคะโอ้ยสวยมากเลยคือพอดีว่านักท่องเที่ยวเขาน้อยเขาก็เลยเปิดให้เราแบบเฉพาะกิจนะคะนุ่นพี่บัวโอ้ตรงนี้ก็สวย เดี๋ยวจะให้ดูวิว
ไปเล่นสไลเดอร์กัน
Monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
ตรงนี้นะคะก็จะสูงมากเลยนะคะก็ไม่มากเท่าไหร่นะแต่สำหรับเด็กก็ถือว่าสูง ตรงนี้ก็จะต้องใส่ชูชีพนิดนึง ทำอะไรกันอยู่ สระนี้จะสูง 1.2 เมตร ก็เลยต้องทำอะไรคะ
ใส่ชูชีพค่ะ
ใส่ชูชีพก่อนเนาะ
เล่นลูกบอลได้ด้วยเหรอตรงนี้
อะไรนะลูก
เล่นลูกบอลได้ด้วยเหรอตรงนี้หนูเห็นสนามอ่ะ
อ๋
ตรงเนี้ย
อใช่ใช่ใช่มันเล่นเขาเรียกว่าวอลเลย์บอลหรือเปล่าวอลเลย์บอลน้ำบอลน้ำกีฬาทางน้ำนี่แหละ สวยนะสระที่นี่ โอ้ยเก่ง มันเป็นชูชีพไซส์ผู้ใหญ่นะคะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะ เราควรเอาชูชีพของเด็กมา <laughs> เป็นอะไร เป็นข้าวต้มมัดเลย <laughs> เราควรเอาชูชีพของเด็กมานะคะยายไหมยังว่ายน้ำไม่แข็ง มันต้องรัดใต้ขาด้วยคุณพ่อ มาต้องรัดใต้ขามันจะได้ไม่
เขาลองทำเอง
ได้รัดใต้ขาก่อนลูก เพราะว่าถ้าไม่รัดใต้ขาเสื้อชูชีพมันจะลอยขึ้นข้างหน้าข้างบน ไปไหนกันคะ เล่นสไลเดอร์ไป ยายไหมไม่เก่งเท่าพี่บัวเหรอพี่บัวเคยกระโดด7 เมตรนะมาก่อน มันเป็นยังไงคะยายไหมรู้สึกยังไงลูก
รู้สึกกลัว
เพราะว่า มันลึกมันไม่ลึกหรอกไปนั่งตักพ่อ พี่บัวกับยายหม่อนลุ้นอยู่
หันหน้าไปหันหน้าไป ไม่พ่อจะกดลูกเอง
3 2 1 ไป <laughs> ไป มาช้ามากเลย มันช้ามากเลย มันยังไงคะ
เสียว
เสียวเป็นไงมันเร็วไหม
ไม่เร็วเลย
ไม่เร็วเลย เป็นยังไงอาการดูตูดสิ <laughs> โอ้ย เสื้อชูชีพเข้าวิน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนนู้นกระโดดแล้วกระโดดแล้ว
เอาคนนี้ลงดีกว่า
โอ้โหอีกรอบนะคะ ใยหม่อนด้วยบ๊ายบาย ได้ยินเสียงกรี๊ดของยายไหมนะคะยายหม่อนกับคุณพ่อก็ลงมานิ่มๆเลย ดูยายไหมกับพี่บัวสิ slow motion เพื่อ <laughs> กำลังจะมากันนะคะแม่หม่อมก็รออยู่นะคะเมื่อไหร่จะถึง <laughs> เมื่อไหร่จะถึง <laughs> เมื่อไหร่จะถึง แล้ว 1 2 3มา น้ำมันหมดเหรอ ยายไหม ยายไหมขึ้นไปคนเดียวเลยสุดยอดพ่อก็ตามไป save ก่อนยังไงก็ต้อง save นะคะ มาเลย ไวมาก
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
มาคนเดียวไวมาก
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
อ๋อ นู่นเขาเขียนเอาไว้ว่าสวนชุมชนตรงนู้น สวนชุมชนกะตะ แล้วก็อันนี้เป็นตลาดนัด
คือมาถึงตลาดนั้นต้องกินแล้วแหละ นะมาถึงตลาดนั้นต้องกินแล้วแหละ
พรุ่งนี้ค่อยนอน
นะครับ
โอ้ยมันมีตลาดใกล้ๆตรงนี้เองเนาะไม่ต้องกินของในโรงแรมถ้าไม่กินของในโรงแรมก็มาเดินได้ อาหารก็ไม่แพง